เอาองค์ธรรมของธรรมายธรรมธาตุมาใช้ก็คือเวทนาสัญญาสังขาร ตรงนี้คือเจตสิกนับสองแล้วก็สุขุมรูปนิพพาน มีแค่นี้ ปุริสินทรีย์ปุริสภาวะ เป็นรูปขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงลำดับนัย3คือขันธ์ต่าง อายตนะธาตุเหมือนนะคะ ตรงนี้เราต้องจำเป็นที่จะต้องใส่ ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงแต่ละนัยต้องจำได้ แล้วเราก็ตัดบทนิเทศทิ้ง ก็คือปุริสินทรีย์เป็นสุขุมรูป ตัดสุขุมรูปทิ้ง แล้วรับสงเคราะห์เวทนาสัญญาสังขารสุขนิพพาน เนี่ยเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน แล้วก็นับสงเคราะห์ลงค่ะ นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวา เวทนาเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์สังขารเป็น สังขารขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายนะธรรมธาตุ อันนี้คือขันธ์ต่างกัน อีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปขันธ์อีกฝั่งหนึ่งมีดาวเวทนาสัญญาสังขารนี่ต่างกันแล้ว อายตนะธรรมที่พระองค์ทรงแสดงหมดก็เหมือนกัน ก็เป็นธรรมายนะเหมือนกัน เป็นธรรมธาตุเหมือนกัน นัย3สังเกตตรงธาตุ ธาตุเป็นสังก็ถามสัง เวทนาสัญญาสังขารนิพพานนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ เราคิดไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ยกไปเป็นตัวเลขแค่นั้นนะ ดอกจัน 311 เป็นคำตอบไปแล้ว ต่อไปชรา ชรายะ รูปชรานามชรา รูปเป็นรูปขันธ์นามเป็นแค่สังขารขันธ์ ทั้งรูปทั้งนามเป็นแค่ธรรมายธรรมธาตุ จะใส่ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงขันธ์ต่างอายตนะธาตุเหมือน ตัดอะไรทิ้ง สังขารกับสุขุมรูปทิ้ง แล้วสงเคราะห์เวทนาสัญญานิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวา เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุ ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือดอกจัน 211 ต่อไปอุปายาเสนะ องค์ธรรมได้แก่ โทสะเจตสิก โทสะเจตสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ ในวงกลมนี้ก็ตัดสังขารทิ้งนับสงเคราะห์เยธรรมาก็คือเวทนาสัญญาสุขุมรูปนิพพานนะคะ เวทนาสัญญาสุขุมรูปนิพพานแล้วนับสงเคราะห์ลง นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวา สุขุมรูปเป็นรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุ ถาม เวทนาสัญญาสัง เวทนาสัญญาสุขุมรูปนิพพานนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบตรงนี้ ยกมาเป็นตัวเลขดอกจัน 311 สัมมัปปทานองค์นำได้แก่วิริยะเจตสิกที่ในมรรคจิตสี่ ที่ในก็ไม่ต้องเอามาแยกขันธธาตุเอาแต่ดวงวิริยะ เจตสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุแล้วก็ใส่ธรรมที่ลงทรงแสดงขันธ์ต่างอายธาตุเหมือน ก็เหมือนกับอุปายาสะ ตัดสังขารทิ้งนับสังเคราะห์เวทนาสัญญาสุขุมรูปนิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์เวทนาเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบคือดอกจัน311ต่อไปนิโรธสัจเจนะ องค์นำได้แก่นิพพานนิพพานเป็นขันธ์ไม่ได้นิพพานเป็นธรรมายธรรมธาตุ อาศัยธรรมที่ลงแสดงขันธ์ต่างอายธาตุเหมือน ในวงกลมตัดนิพพานทิ้งนับสงเคราะห์เวทนาสัญญาสังขารสุขุมรูป สุขุมรูปเป็นรูปขันธ์เวทนาเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์สังขารเป็นสังขารขันธ์ ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุ ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็อยู่ตรงนี้คือ411 วิถีอิทธินสี่อิทธิภาวะรูป เป็นรูปขันธ์เป็นธรรมายธรรมธาตุธรรมที่ลงแสดงคือขันธ์ต่างอายธาตุเหมือนตัดสุขุมรูปทิ้งนับสงเคราะห์เวทนาสัญญาสังขารนิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาเวทนาเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์สังขารเป็นสังขารขันธ์ ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุ ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือ ดอกจัน311ต่อไปชาเนนะฌาน วิตกวิจารปีติสุขเอกคตา สุขเป็นเวทนาขันธ์ วิตกวิจารปีติเอกตาเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุแต่ธรรมที่ลงแสดงขันธ์ต่างอายธาตุเหมือน ตัดอะไรทิ้งเวทนากับสังขาร และนับสงเคราะห์สัญญาสุขุมรูปนิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุ นัย3ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบอยู่ตรงนี้ดอกจัน211ต่อไปชีวิตตินทริเยนะชีวิตินทรีย์ องค์ธรรมได้แก่ชีวิตรูปชีวิตินทรีย์เจตสิก ชีวิตรูปเป็นรูปขันธ์ชีวิตินทรีย์เจตสิกเป็นสังขารขันธ์ ทั้งชีวิตรูปและชีวิตินทรีย์เป็นธรรมายธรรมธาตุแต่ธรรมที่ลงแสดงขันธ์ต่างอายธาตุเหมือน ตัดอะไรทิ้งคุณใหญ่ ชีวิตรูปตัดสุขุมรูปชีวิตินทรีย์เจตสิกตัดสังขารและนับสังเคราะห์
เว
เวทนาสัญญานิพพาน
สัญญานิพพาน
นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาเวทนาก็เป็นเวทนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุ นัย3ถามนับสังเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบคือดอกจัน211 จิตตสังสัทเทหิธัมเมหิองค์นำคือเจสิกขาสองมีหกนิเทศคืออะไรบ้าง เจหนึ่งเจตสิกะปทานิเทศสอง
เจตสิก จิตต
จิตตสัมปยุตตะปทานิเทศสาม
สัง จิตตสัง
จิตตสังสัทธะปทานิเทศ
จิตตสังสมุฏ
สี่ จิตตสังสัทธะสมุฏฐานะปทานิเทศ
ฐานะ จิตตสัง
ห้า จิตตสังสัทธะสมุฏฐานะสหภุปทานิเทศหก
สังสัทธสมุฏฐานะสห ภุ จิตตสังสัทธสมุฏฐานานุปริวัติ
จิตตสังสัทธะสมุฏฐานานุปริวัตติปทานิเทศหกนิเทศทำคือเจสิกขาสองนะเจสิกขาสองแยกลงมาก็เป็น เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เจสิกขาสองเป็นธรรมายธรรมธาตุแต่ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธ์ต่างอายธาตุเหมือน ตัดเวทนาสัญญาสังขารทิ้งนับสงเคราะห์สุขุมรูปนิพพานนิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวะสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์ ทั้งสุขุมรูปและนิพพานเป็นธรรมายธรรมธาตุนี่เราเช็คได้ขันธ์ต่างอายนะ ธาตุเหมือนกัน ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ในธาตุเท่าไรคำตอบก็คือดอกจัน111ต่อไปอุเบกขินนรเยนะอุเบกขินสี่นำได้แก่อุเบกขาเวทนาเป็นเวทนาขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ ใส่ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงขันธ์ต่างในธาตุเหมือน ตัดเวทนาทิ้งนับสงเคราะห์สัญญาสังขารสุขุมรูปนิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์สังขารเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุ ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ในธาตุเท่าไรคำตอบก็คือดอกจัน311ต่อไปจิตตานุปริวัตติหิธัมเมหิ องค์ธรรมคือเจสิกขาสองมียติรูปสอง มียติรูปสองเป็นรูปขันธ์เจสิกขาสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ทั้งเจสิกขาสองและวิญญาติรูปสองเป็นธรรมายธรรมธาตุแต่ธรรมที่เราแสดงขันธ์ต่างอายธาตุเหมือน ตัดอะไรทิ้ง เวทนาสัญญาสังขารสุขุมรูปตัดทิ้งนับสงเคราะห์นิพพานตัวเดียวนิพพานเป็นขันธ์ไม่ได้นิพพานเป็นธรรมายธรรมธาตุ ยะสามถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ในธาตุเท่าไหร่ก็ ขันธ์ก็เป็นนักเกตธรรมายหนึ่งธรรมธาตุหนึ่ง ต่อไปวิ สมุทัยสัจจะสมุทัยสัจเจนะโลภะเจตสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุแต่ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงขันธ์ต่างอายธาตุเหมือน ตัดสังขารทิ้ง ตัดสังขารทิ้งนับสงเคราะห์เวทนาสัญญาสุขุมรูปนิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์เวทนาเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุ ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ในธาตุเท่าไหร่คำตอบคือดอกจัน311 ต่อไปปรมาเสหิธัมเมหิปรมาสะมันได้แก่ทิฏฐิทิฏฐิเจสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ แต่ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธ์ต่างอายธาตุเหมือนตัดสังขารทิ้งนับเฉพาะเวทนาสัญญาสุขุมรูปนิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์เวทนาเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุ ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไรคำตอบคือดอกจัน311ต่อไปจิตตสหภูหิธัมเมหิองค์ธรรมเดียวกันกับจิตตานุวิวัตติหิธัมเมหิ ธรรมเดียวกันนะ เจสิกธาตุสองมียติรูปสอง มียติรูปสองเป็นรูปขันธ์เจสิกธาตุสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงขันธ์ต่างอายธาตุเหมือน ตัดทิ้งหมดเลยเหลือนิพพานเป็นตัวเดียว ตัด รูปตรงนี้ก็คือสุขุมรูปเวทนาก็คือเวทนาสัญญาก็สัญญาสังขารก็สังขารนั่นเหลือนิพพาน จะมีแค่สองนิเทศเท่านั้นนะเหลือนิพพานตัวเดียว สองนิเทศ เป็นขันธ์สี่ นิพพานไม่มีขันธ์นิพพานเป็นธรรมายธรรมธาตุทำนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ขันธ์ก็เป็นนักเกต ธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่งต่อไปเวทนาขันเทนะ เวทนาเจตสิก เวทนาเจตสิกคือเวทนาขันธ์ธรรมายธรรมธาตุใส่ธรรมที่ลงแสดงขันธ์ต่างในธาตุเหมือน ตัดเวทนาทิ้งนับเฉพาะสัญญาสังขารสุขุมรูปนิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์สังขารเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไรคำตอบคือดอกจัน311ต่อไปอปัจจเย อปัจจเยหิธัมเมหิ คำตอบได้แก่นิพพาน นิพพานเป็นขันธ์ไม่ได้นิพพานเป็นธรรมายธรรมธาตุ แต่ธรรมที่เราแสดงขันธ์ต่างอายธาตุเหมือนตัดนิพพานทิ้งนับเฉพาะเวทนาสัญญาสังขารสุขุมรูป สุขุมรูปเป็นรูปขันธ์เวทนาขันธ์เป็นสัญญาขันธ์สังขารเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือ411นิพพานมีกี่นิเทศนะ
สาม
สามนิเทศคืออะไรบ้าง
นิโรธสัจ อปัจจยะ อสังคตะ
นิโรธสัจจะ นิโรธสัจจะนิเทศ แล้วก็
อปัจจยะ
อปัจจยะปัทนิเทศอสังขตะปัทนิเทศ นิพพานมีสาม